สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน เมนูแนะนำวันนี้เราขอเสนอขนมไทยๆโบราณนั่นก็คือมันต้มขิง จะมีวิธีการทำอย่างไรให้มันไม่เละและคุณค่าของน้ำขิงอยู่ครบถ้วน ติดตามผมมาได้เลยครับเพื่อนๆ ส่วนประกอบก็มีเท่าที่เห็นนี่นะฮะก็จะมีขิงแก่นะครับแล้วก็น้ำตาลทรายชนิดที่ไม่ขัดนะครับออกเป็นสีแดงๆนะครับ แล้วก็มันเทศนะครับแล้วก็น้ำปูนใสนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดตามเลยครับ ดูวิธีการ อ่าเราก็นำมันเทศนะฮะมาปอกเปลือกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ปอกเปลือกเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาปอกเปลือกแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่าก็หั่นชิ้นประมาณนี้นะครับประมาณพอคำนะครับ แล้วก็ นำไปแช่กับน้ำปูนใสเลยนะฮะนี่นะครับน้ำปูนใส เดี๋ยวเรารินน้ำปูนใส ออกมานะครับเพื่อนำไปแช่นะครับกับน้ำปูนใสนะครับเราก็นำ น้ำมันที่นั่นแล้วไปแช่กับน้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราแช่น้ำปูนใสก่อนนะครับ โอเคเราก็นำมาแช่กับน้ำปูนใสนะครับ เพื่อให้มันเนี่ยเวลาต้มแล้วมันจะไม่เละนะครับ นี่ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูวิธีการทำน้ำปูนใสครับ น้ำปูนใส ก็มาจาก ปูนกินหมากนะฮะของคุณย่าคุณยายนั่นแหละนะมาละลายน้ำในอัตราส่วนเนี่ย ปูนกินหมากเนี่ยใช้หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำหนึ่งลิตรนะครับละลายเสร็จแล้วก็ให้มันตกตะกอนนะครับเอาน้ำใสๆ นะมาใช้ประโยชน์ครับ อ่าต่อไปก็วิธีการปอกเปลือกขิงนะครับ นะเพื่อนๆบางคนไปซื้อขิงมาเนี่ยต้องเลือกตรงบริเวณเนี้ยนะบริเวณตรงเนี้ยให้มีพื้นที่มากๆนะฮะถ้ามีแง่งเยอะๆเนี่ยไม่ดีนะครับมันจะเป็น ขิงที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะฮะก็คือให้สังเกตว่ามีตรงส่วนตรงกลางเนี่ยเยอะๆนะครับเพื่อนๆนะพื้นที่มันจะมากนะครับก็คุณค่าทางอาหารก็ จะมากขึ้นนะครับเพื่อนๆและวิธีการก็จะใช้นี่นะฮะ ช้อนส้อมนะครับนี่เพื่อนๆนะขูดตรงเปลือกมันนี่เฉพาะเปลือกอันนี้ฮะ ออกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนี่ นะ ขูดตรงเปลือกออกนะครับนะ มันก็จะออกเองนะครับเปลือกมันก็จะออกเองเห็นไหมครับนี่เพื่อนๆนี่คุณค่าทางอาหารก็จะ มีประโยชน์ก็ยังมีคุณค่าทางอาหารมันจะอยู่ตรงเปลือกนั่นเอง นะ ส่วนตรงแกนกลางเนี่ยคุณค่าทางอาหารมันจะน้อยนะครับสารอาหารจะน้อยนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวผมปอก ขิงก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่าเมื่อปอกเสร็จแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เรานำแต่ละชิ้นเนี่ยมาทุบเลยนะทุบ ทุบนะครับทุบ นะครับเพื่อนๆ นี่ครับเราก็ทุบออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะน้ำขิงมันจะได้ออกมานะครับไม่ต้องไปซอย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 นะเพราะว่าทำแบบนั้นเนี่ยเวลาเรา เอาไปต้มเนี่ย มันอาจจะทำให้น้ำขิงเผ็ดมากเกินไปแล้วก็ขมด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าเสร็จแล้วเราก็นำมันที่เราไปแช่กับน้ำปูนใส มาล้างน้ำสะอาดนะสักสองสามรอบนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ต้มขิง อ่าจากนั้นเราก็ต้มน้ำประมาณใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อนะครับแล้วเราก็ใส่ มันลงไปเลยนะครับ อ่าเราก็ใส่มันลงไปเลยนะครับ น้ำก็จะล้นลงมาประมาณสามส่วนสี่ของหม้อนั่นเองนะครับ แล้วเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดครับเพื่อนๆ เหตุที่เรา ไปแช่กับน้ำปูนใสหนึ่งก็คือจะทำให้มันเนี่ยของเราไม่ดำ และสองก็คือทำให้มันของเราเนี่ยไม่เละเวลาต้มครับเพื่อนๆรอน้ำเดือดครับ มันเทศเนี่ยก็จะมีหลายชนิดนะครับ มันเทศก็จะมีสีม่วงก็มีนะครับสีส้มก็มีนะครับสีขาวก็มีแล้วก็สีเหลืองก็มี นะปกติแล้วมันเทศที่เรามาต้มขิงก็จะเป็นสีเหลืองหรือไม่ก็สีส้มที่เห็นนี่นะฮะ เราเรียกว่ามันเทศแครอทนั่นเองนะครับเพื่อนๆมันเนี่ยเราต้องต้มให้สุกนะครับเราไม่ควรจะกินรับประทานดิบนะครับเพราะ มันเนี่ยมันจะมีออกซิเลตสูง นะออกซิเลตเยอะ ออกซิเลตก็คือสารที่ตกตะกอนในไตเวลาเรารับประทานเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ควรรับประทานดิบๆประเภทมันเผือกพวกนี้นะครับเพื่อนๆต้องระวังครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเนี่ย มันมีคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ต่ำกว่าข้าวเนี่ยถึงสองเท่าเพราะฉะนั้น เวลาเรากินมันเนี่ย หนึ่งกิโล ก็เท่ากับเรากินข้าวเนี่ยแค่สองกิโลนั่นเองเอ้ยเท่ากับกินเรากินข้าวแค่ครึ่งกิโล หรือถ้าเราพูดง่ายๆก็คือ กินมันสองจานนะครับ เท่ากับกินข้าวหนึ่งจาน นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอาหารที่ลดความอ้วนได้ด้วยนะครับเพื่อนๆกินได้เยอะนะครับ อ่าพอมันใกล้สุกนะครับเราก็ใส่ขิงลงไปเลยนะครับ นะขอสักสามชิ้นนะครับเพื่อนๆ อ่า เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ เหตุที่เราใส่ขิงทีหลังเนี่ย เพราะว่าในขิงเนี่ยมันจะมี น้ำมันหอมระเหยอยู่ตรงบริเวณผิวของมัน ซึ่งเราก็ไม่ได้ปอกออกไปนะครับ ก็จะทำให้น้ำมันหอมระเหยเนี่ย นะอยู่ในขิง นะครับ ก็จะทำให้น่ารับประทานนะ แล้วก็เราก็ต้มขิงไม่นานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อมันสุก นะขิงก็จะพอดีนะครับเพื่อนๆ ก็จะทำให้ความเผ็ด ลดลงนะครับ ถ้าน้ำขิงเผ็ดมากเกินไป ก็อาจจะทำให้ขมได้นะครับเพื่อนๆ ขิงเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ก็คือ ช่วยให้เลือดไหลเวียนในสมองได้ดีนะครับเพื่อนๆ มันต้มขิงเนี่ยเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆ ป้องกันมะเร็งได้ด้วย เบาหวาน ลดน้ำหนัก แล้วก็ท้องผูก นะครับเพื่อนๆ อ่าและที่สำคัญเลยก็คือช่วยขับเหงื่อออกจากร่างกายนะ สังเกตว่าเวลาเรารับประทานขิงเนี่ย น้ำขิงเนี่ย เหงื่อเราจะออกนะครับเพื่อนๆ โอเค เมื่อมันสุกเรียบร้อย เราก็ใส่น้ำตาลนะ ตามความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบ แล้วก็รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเรายกใส่จานนำไปรับประทานครับเพื่อนๆ อ้อถ้าเพื่อนๆชอบ ขิงรสจัดๆก็เคี่ยวนานๆนะครับเพื่อนๆ อ้าว ยกขึ้นโต๊ะอาหารคลีนเพื่อสุขภาพ มันต้มขิง อย่าลืมถ้าเพื่อนๆชอบคลิป กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สุขภาพของเพื่อนๆทุกคน ดีๆนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ไปละไปละ มันต้มขิง กิ๊บกิ๊บ